อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะวันนี้ผมก็จะมาแชร์ความรู้เนาะ ความรู้และทิปเทคนิคในการซ่อมทีวีจอแก้ว ตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วครับ ก็ถ้าอยู่แถวอ่า กรุงเทพแถวปริมณฑลปทุมธานีอยุธยาจอแก้วก็คงไม่มีซ่อมเนาะ แต่มาอยู่ต่างจังหวัดเขาก็ยัง ไม่มีเงินซื้อจอ แอล ซี ดี จอ แอล อี ดี พลาสมา เขาก็ยังใช้จอแก้วเดิมๆอยู่ ก็โดยกำลังเงินที่ ใช้จ่ายอยู่ต่างจังหวัดเนาะก็เรียกว่ากำลังซื้อไม่พอที่จะมีเหมือนอยู่ในกรุงเทพกรุงเทพเขาทำงานได้เงินเดือนกัน อย่างปริมณฑลก็ทำงานบริษัทก็จะมีเงินซื้อรุ่นใหม่ใช้กันซึ่งตอนนี้ก็ราคาไม่ไม่แพงครับตอนนี้ แอล ซี ดี สามสิบสอง นิ้วก็ราคาหลักพันครับตอนนี้ไม่ถึงหมื่น สามสี่พันก็ได้เล่นได้แล้ว ยิ่งฟังก์ชันใหม่รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นสมาร์ททีวีเล่นกับ มือถือได้ด้วยเป็น Android แล้วก็เป็น สมาร์ททีวีก็เล่นอินเทอร์เน็ตได้ด้วยก็เหมือนคอมพิวเตอร์ตัวนึงแหละครับตอนนี้ ก็ทีวีทีวีเครื่องนึงก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ตัวนึง นึกถึง ท่านอาจารย์เขาพูดไว้ตอนสัมมนาทีวี จอแบนที่ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เขาพูดไว้ยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนาะ เพราะว่าในอนาคตข้างหน้า ทีวีก็จะเหมือนคอมพิวเตอร์ตัวนึง และแล้ววันนั้นก็มาถึง ผมมาถึงผมก็เห็นเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไป ก็ทำให้ ต้องศึกษาตลอด ศึกษาเรื่อยๆแหละครับเพราะว่าซ่อม เดิมๆเหมือนไม่ได้ย้ำปิ้นเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แหละครับย้ำปิ้นเหมือนเหมือนจอแก้วไม่ได้ต้องมีการเฟิร์มแวร์เฟิร์มแวร์แล้วก็ อัปเดตข้อมูลเนาะตัวต้องมีเครื่องมืออัปเดตข้อมูล มีเฟิร์มแวร์เฟิร์มแวร์ก็คือคล้ายๆ memory แต่ก่อนเราเล่นจอแก้วก็คือ memory แปดขาเนาะเดี๋ยวนี้ก็มีการเฟิร์มแวร์เฟิร์มแวร์เข้าไปก็เหมือน thumb drive แหละครับซึ่งมันติดอยู่กับ ในปริ้นเราก็ต้องมีการเฟิร์มแวร์เพราะว่าเฟิร์มแวร์ล่มมันก็จะทำให้ไม่มีภาพไม่มีเสียง ทีวีเราก็จะใช้งานไม่ได้รุ่นใหม่ๆเนาะก็ ก็เป็นที่ระบบไฟที่ไหนไม่ดีระบบเฟิร์มแวร์ก็จะจะจะล่มบ่อย อ่า ตอนนี้ผมได้กลับมาอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ลางานอ่าเกษียณงานออกมาหนึ่งปีแล้ว ก็วันนี้เมื่อวานก็จะมีทีวีเข้ามาหนึ่งเครื่องเป็นจอแก้ว ซัมซุงอ่า ก็ยี่สิบเก้านิ้วผลิตอยู่ที่เวียดนามครับตอนนี้อ่าก็เห็นเด่นชัดเลยว่า อ่าของเรานี่ก็จะจะตกงานกันเพิ่มขึ้นแหละครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ซัมซุงเขาย้ายฐานการผลิตไปอยู่เวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรืออะไรหลายๆอย่างเขาก็จะย้ายไปนู่น เนื่องด้วยค่าแรงที่เขาถูกกว่าเทคโนโลยีที่ ที่น่าจะสมัยทันสมัยกว่าเนาะไกลจีน อ่ะเดี๋ยวผมพามาดู ภาคเวอร์ของ ทีวี ซัมซุง ก็เป็นแท่น เค เอส ดี บี เค เอส ดี บี นี่ไม่มีวงจรหรอกครับก็เอาวงจรเทียบเคียงเอาก็เป็น เค เอส ดี เอ เอา เพราะว่า มันเป็นของเวียดนามแหละครับเขาไม่มีวงจรมาให้ ก็เป็น น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายของเขาที่เขาผลิตจอแก้ว ตอนนี้เขาคงผลิตเป็น แอล ซี ดี กันหมดแล้ว อ่ะมาดูภาคเวอร์ครับภาคเวอร์ ภาคเวอร์ตัวนี้เขาใช้ ไอ ซี เจ็ดขา เจ็ดขาเนาะ สามบวกสี่เป็นเจ็ดอ่าก็ เบอร์ แอล เอ เจ็ดแปดศูนย์สี่ห้า ตัวนี้ก็จะ เราก็จะไปดูวงจรแล้วครับว่า มันทำงานกันยังไงไฟเลี้ยงเขาเป็นยังไง ภาคเวอร์นี้ก็ให้นึกถึง ภาคขยายเสียงนะครับใครที่เป็นเซียนเครื่องเสียงเครื่องเสียง โอ ที แอล โอ ที แอล ก็จะ ซ่อมภาคเวอร์ได้ง่ายๆเพราะว่าหลักการเดียวกันละครับ ก็ที่โยกมันก็เปรียบเสมือนลำโพง ลำโพงก็คล้ายๆโยกไฟออกลำโพงต้องเป็นศูนย์ แต่ เวอร์ก็เหมือนกันละครับไฟที่ออกไปภาคเวอร์ต้องเป็นศูนย์ ถ้าเป็นบวกเป็นลบไปมันก็จะทำให้ โยกขาดหรือลำโพงขาดถ้าเป็นเครื่องเสียงก็ถ้ามีไฟ ดี ซี ออกลำโพงก็จะทำให้ลำโพงขาด ถ้าซ่อมไม่ถูกจุดก็ทำให้เสียลำโพงแหละครับเขาถึงมี ตัวเขาเรียกว่า โหลดเทียมเนาะสมัยแต่ก่อนเขาเรียกว่าโหลดเทียมโหลดเทียมก็ดูวัตต์มันให้ได้ วัตต์ได้ความต้านทานได้แล้วก็ทำมามาเป็นโหลดเทียมนะถ้าเราเอาลำโพงต่อตรงๆเลยมันก็จะทำให้ขาด ส่วนโยกนี่ไม่ขาดละครับ ไม่ขาดเพราะว่าเป็นเส้นใหญ่แต่โอกาสที่มันจะช็อตก็มีสูงฟิวขาดอะไรขาดไปเยอะๆแหละครับ อ่ะผมพาเข้าดูวงจรเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อ่า เมาส์ผมอ่าตอนนี้เข้ามาดูวงจรแล้วครับวงจรก็ เป็นวงจรเทียบเคียงแล้วครับก็ใช้ เค เอส อ่า ดี เอ ในการเทียบเคียงอ่าวงจรตรงๆไม่มีแต่ก็คล้ายกันเลยผมไล่ดูปิ้นวงจรแล้วไล่ตรงกันเลยครับ อ่ะมาดูวงจรเจ้ากรรมเขาก็ไม่ได้เขียน แรงดันมาให้ด้วยอ่ะ ตัวนี้เราต้องใช้ความรู้ระดับเทพแล้วครับในการซ่อมเพราะว่าเขาไม่มีไกด์มาบอกไม่มีอะไรมาให้บอกเลยว่าใช้แรงดันเท่าไหร่ เพราะว่าปกตินี่ถ้าเป็นวงจร ที่สมบูรณ์แบบมันก็จะมีไฟเลี้ยงมาบอกจุดไฟวัดต่างๆจะมีบอกตามขาเนาะตามที่เราเคยซ่อมๆกันมา แต่เจ้ากรรมสมัยใหม่นี้ไม่มีเลยครับ ก็งมซาวกันเอาเองอ่า สีแดงนี่ผมผมโน้ตไว้อ่าตอนที่ผมซ่อมเสร็จแล้วก็วัดไว้นะครับที่ผมจะได้เป็นข้อมูลในการซ่อมครั้งต่อไปหรือเพื่อนๆใครเจอรุ่นนี้ก็ สามารถเอาไป เป็นจุดอ้างอิงได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่จากขาหนึ่งเลยนะครับ ขาหนึ่งเป็น inverting in ผมวัดไฟได้ ศูนย์จุดห้า โวลต์ แล้วก็ วี ซี ซี วี ซี ซี นี่คือไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยงบวกก็ต้องได้สิบเจ็ดโวลต์ อ่าแล้วก็ pump up ครับ pump up out ตัวนี้ก็ต้องได้ลบ สิบหกโวลต์ แล้วก็ G G กาวตัวนี้ ตัวที่ผมวัด สายมิเตอร์สีดำผมไปคลีบที่ตัว ตัวกาวกาว tuner เลยนะครับเทียบแล้วก็วัดเลยกาวตัวนี้ได้ลบสิบเก้าโวลต์ ต้องได้ลบสิบเก้าโวลต์นะครับไฟ G ถ้าได้ศูนย์โวลต์นี่ก็ก็ก็ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าถ้าเรา สายมิเตอร์สีดำเราไปคลีบที่ tuner แล้วทีนี้เรามาวัดตรงกาวได้ศูนย์โวลต์นี่ไม่ใช่นะครับต้องต้องได้ลบเลย ต้องต้องเน้นเลยนะครับว่าต้องลบสิบเก้าโวลต์เลย เวอร์เอาครับเวอร์เอาอ่าเนี่ยครับตามที่ผมที่พูดมาเกริ่นมาแต่แรกๆนะอารัมมาบทมาแต่แรกว่า อ่า เวอร์เอาจริงๆต้องได้ศูนย์โวลต์นะครับอ่าถ้าไม่ได้ศูนย์โวลต์นี่ก็จะจะทำให้มีปัญหาถ้าเป็นลำโพงก็จะเป็นลำโพงขาดอ่า ซึ่งตอนมีปัญหาผมวัดได้เท่าไหร่อ่าเวอร์เอาขาที่ห้าเนาะ ขาที่ห้าตอนแรกที่มันเสียอยู่มันวัดได้ถึงแปดโวลต์เก้าโวลต์เลยอ่ะนึกถึงว่าถ้าเป็นลำโพงนี่คงขาดแล้วล่ะครับอ่าระดับแรงดันถึงเก้าโวลต์เลยนะครับที่ที่ตอนที่มีปัญหาอยู่ อ่าพอมีแรงดันเข้าไปเขาก็ตัด protect เพื่อเป็นการป้องกัน การเสียหายเขาก็จะทำงานปั๊บ ไฟสูงก็จะตัดการทำงานปั๊บไฟแบกตัดการทำงานแล้วก็จะทำให้ไฟไม่จ่ายมาเลี้ยง ก็เป็นการ safety ของเขา ระดับหนึ่ง เพราะว่าเขาจะมี VerSync VerSync ตัวนี้ก็จะไป บอก ตัว ซี พี ยู เนาะ ซี พี ยู เขาก็เป็นชิปใต้ปิ้นนะครับเป็น โอ ซี ยู เนาะ ก็จะไปบอก ไอ ซี ตัวนั้น ไอ ซี ตัวนั้นก็จะหยุดฮอพันออกมาเพื่อไม่ให้ฮอไดทำงานฮอไดก็ไม่เป็นไดฮอเอา ฮอเอาไม่ทำงานไฟแบกก็จะหยุดการทำงานนี่คืออาการที่ที่ทำให้ช่างปวดหัวแล้วครับ อ่ะผมก็ปวดหัวไปเลย อ่าอาการมาตอนแรกนี่ก็คืออ่า ฮอเอาเสีย ดีใจเหงือกแห้งเปลี่ยนฮอเอาไปกินอีกครับกินอีกเสียไปเจ็ดสิบบาทอ่า ตัวนี้เนี่ยแหละครับที่เราไม่มีความรอบคอบเนาะ อ่าจริงๆแล้วไฟแบกเขาช็อตอยู่แหละครับ ไฟแบกช็อตอ่ะเจ้ากรรมเราไม่มีเครื่องมือวัดครับหาไม่เจอเครื่องมือเข็มวัดผม อ่าผมมีตัวนึงของอาจารย์อ่าก็เป็น แอล อี ดี ติดเนาะ แอล อี ดี ติดหมดทุกอย่างใส่เข้าไปอีกก็จะช็อตอีกแหละครับผมก็เลยชะล่าใจ อ่าก็เลย อ่าถอดออกมาวัดครับเทคนิคการวัดที่ดูในอาจารย์หลายๆท่านเขาก็แนะนำให้วัดจุกไฟสูงสะดือไฟสูงเลย อ่าแล้วก็มาวัด ขดลวดอ่า primary ที่อยู่ ด้านใต้ปิ้นใต้ขาเนาะจริงๆแล้ววัดสลับสายวัด อ่าตั้ง อาร์ คูณสิบ ตั้ง อาร์ คูณสิบ เค นะครับวัดเลยว่ามันช็อตไหม อ่าของปกติเขาต้องไม่ขึ้นเลยครับเข็มจะไม่กระดิกเลยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่กระดิกอ่าแต่ตัวที่เสียนี่คือกระดิกครับสลับยังไงสองข้างสองครั้งก็กระดิกหมดเลยนั่นคือไฟแบกเสีย อ่ะ เปลี่ยนไฟแบกซื้อมาเจ้ากรรมตอนแรกก็คือซื้อมา อ่าสั่งใน Lazada ครับรูปภาพส่งมาไม่ตรงรูปอีกก็ได้เปลี่ยนไปอีกอ่าเสียค่าส่งไปอีกสามสิบบาทอ่า ก็เสียเวลากับเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกครับอ่ารอบสองมาถึงจะตรง ก็ เป็นร้านที่อยู่บ้านโป่งราชบุรีนู่นแหละครับส่งมาอ่าผมก็ search ใน Lazada ดู อยากลองครับปกติผมก็ใช้ใช้ไอ้บริการของอ่าโคราชนี่แหละครับเนี่ยก็มีค่าส่งเนาะ มีค่าส่ง เจ็ดสิบหกสิบบาทอ่า ก็วันเดียวแหละครับใช้เวลาแค่วันเดียวแต่ผมอยากลองลองดูในการสั่งซื้อ Lazada ว่ามันเป็นยังไงไม่ตรงปกจริงๆแล้วครับเราต้องคุยในแชทอีกที อ่าเราต้องทวงครับถ้าคนไหนที่ไม่ทวงไม่มี อ่า ไม่มีเบอร์โทรติดต่อเขาผมก็โทรไปก่อนเลยตอนแรกโทรไปทวงเลยว่าเอ้ยส่งมานี่มันไม่ใช่ไม่เป็นตรงรูปตามที่ลงไว้ใน Lazada Lazada มันก็อีกรูปรูปที่เราต้องการเลยอ่า แต่ส่งมานี่มันไม่ใช่หรอกครับ พอตรงมาปั๊บใส่ไปปั๊บไฟสูงทำงานครับตอนนี้เจ้ากรรมอาภาพไม่ทำงานอีกครับอ่าคือทีวีเครื่องนี้ก็จะเสีย เสียหลายอาการครับ อาการต่อไปก็คืออาการ อ่ะเวอร์ไม่ทำงาน อ่ะเวอร์ไม่ทำงานผมก็เปิดดูใน ในในเว็บเพื่อนช่างนะครับเพื่อนช่าง เขาก็แนะนำให้ถอดเวอร์ ออกก่อนอ่ะรอยรอยเวอร์นะเขาเรียกรอยเวอร์เนาะก็คือถอด ไอ ซี ตัวนี้ออก อ่าออกแล้วก็จะเห็นเส้นเดียวกลางจออ่านั่นก็คือ ถ้าถ้าเวอร์ช็อตอยู่ เอ่อแต่มันไม่ไม่ไม่ได้ช็อตหรอกครับอ่าไม่ได้ช็อตเขาก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวที่มีปัญหาก็คือไฟอ่าไฟไฟลบไม่มีไฟลบสิบเก้าโวลต์ไม่มีครับวัดที่กาว มันได้ศูนย์โวลต์แล้วครับ แต่เนื่องด้วยว่าเราไม่ไม่ได้มี แรงดันอ้างอิงนะครับไม่มีแรงดันอ้างอิงวงจรก็ไม่ให้มาเราก็ต้องใช้ ในการ ความรู้เก่า ดึงออกมาใช้งาน ผมก็วัดไปอ้าวมันได้ศูนย์โวลต์จริงๆมันต้องได้ลบเนาะอ่าก็เป็นคล้ายๆเครื่องขยายเสียงแล้วครับมีซีกบวกซีกลบอ่า บวกลบกาวบางบางบางทีเครื่องเสียงบางรุ่นก็จะมีไฟบวกลบกาวเนาะ ก็มีซีกลบด้วยแต่ซีกลบไม่มีมาครับอ่ะจุดจุดที่มีปัญหาจริงๆคือไฟกาวขาสี่แหละครับขาสี่นี้ไม่ไม่มีมา ไม่มีมา ไม่มีมาเราต้อง รู้ว่ามันมาจากไหนครับไฟเลี้ยงของพวกนี้อ่ามันมีหม้อแปลงไหมมีอะไรไหมเราต้องต้องต้อง ต้องนึกนึกย้อนไปความรู้เก่าอ่า จริงๆหม้อแปลงของเขาก็คือเป็น flyback transformer แหละครับตัวที่สร้างไฟสูงนั่นแหละเขาจะมีขดลวดเนาะขดลวดแล้วก็จะทำอ่า เป็นขั้วออกมา มาเลี้ยง ไอ ซี เวอร์ ไอ ซี เวอร์ นี่ ต้อง sync กันกับความถี่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เฮิรตซ์เนาะของหอด้วยอ่ามันถึงจะทำงาน ส่วนเวอร์เรานี่กี่ความถี่ที่ห้าสิบเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมพาย้อนไปดูไฟเลี้ยงเขาอ่ะผมก็ไล่ไปแล้วครับไล่ตามสีสีส้มนี่แหละครับไล่ไป ว่ามันไปไหนเอ่ย อ่ะสีส้มมาถึงนี่แล้วอ่ะตัวนี้ตัวที่ผมเจอแหละครับก็คือ อ่า อาร์ สี่หนึ่งเจ็ด ขาดครับ ก็เป็นค่า หนึ่งจุดห้า โอห์ม สอง วัตต์อ่าหน้าตาเขาก็จะ อย่างนี้แหละครับตัวตัว R field ก็จะเรียก R field นะครับทางช่างเขาจะเรียก R field อ่าถ้าเป็นรูปลักษณะนี้ก็เรียก R field เป็นสัญลักษณ์แบบนี้แหละครับ อ่าวงกลมวงกลมแล้วก็จะเป็นคล้ายๆรูปฟิลเนาะสัญลักษณ์ฟิลอยู่ด้านล่างก็เรียก R field อ่าตัวนี้ขาด ขาดเสร็จผมก็ ไม่ได้วัดต่อไปว่ามีอะไร โหลดอยู่ช็อตอยู่ไหมอ่าผมก็ใส่เข้าไปมันก็ก็ขาดอีกอ่าเปิดไฟเสียบไปเสียบปลั๊กเข้าไปขาดเลย อ่า ก็มันมีตัวเสียตัวช็อตอยู่แล้วครับผมก็ตั้ง มิเตอร์วัดอ่ามาเจอตัวนี้แล้วครับตัว D สี่ศูนย์ห้าครับ ช็อตอยู่สลับวัดสองครั้งขึ้นสองครั้งปกติต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับก็ใช้มิเตอร์เข็มวัด แต่ถ้าใช้เสียงนี่คือปี๊ดทั้งสองฝั่งเลยสลับสายวัดปี๊ดสองฝั่งตัวนี้คือช็อตตัวเจอตัวเสียสองตัวละครับคือ สาเหตุก็น่าจะเป็นไดโอดที่เขาช็อตอยู่ทำให้ R field ขาด R field ขาดตามไปด้วยก็ทำให้ไฟเลี้ยงภาคเวอร์ไม่มีตัวสิบเก้า ลบสิบเก้าโวลต์นี่ไม่มี อ่ะนี่ก็หน้าตาของไดโอดที่มันช็อตนะครับ เป็นไดโอดความถี่สูงนะครับแล้วก็ใส่ก็ต้องให้ดูลูกศรด้วยดูลูกศร ลูกศรไปทางไหน ก็ดูที่ครับคาดเขาเป็นทางไหนเพราะว่าถ้าเป็นไฟบวกลูกศรต้องออกอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็น ไฟลบก็ต้องหันไฟลบเข้ากับขาไฟแบตขาไฟแบตนี่ก็มาดูแล้วครับว่ามันมีไฟกี่โวลต์ ตัวนี้ ขาแปดไหมขาเก้าขาเก้านี่เขา บวกสิบหกโวลต์ ส่วนที่ ออกไปเป็นขาแปดครับขาแปดนี่เขาเขียนกำกับไว้ว่าลบสิบหกโวลต์ ลบสิบหกโวลต์ปั๊บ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 อ่ะต้องออกไปเป็นสีส้มนี่แหละครับบวกก็จะเป็นสี สีม่วงม่วงไปไปสู่วงจร ภาคเวอร์ ต้องมีทั้งสองชุดละครับไฟบวกไฟลบต้องมีสองอันเลยเหมือนกับเครื่องเสียงเลยครับ อ่ะมาดูความต้านทานของ อ่าเป็นข้อมูลไว้นะครับเป็นข้อมูลไว้ ความต้านทานของ ไอตัวยก ตัวยก ยกเวอร์ยกเวอร์นี่ก็ถ้าปกติก็วัดได้ แปดจุดแปด โอห์ม อ่าแต่ถ้าวัดได้สูงกว่านั้นก็แสดงว่ามีขดใดขดหนึ่งขาด ตามหลักของทางไฟฟ้านะครับก็คือ ความต้านทานต่อขนานกันก็จะทำให้ความต้านทานเหลืออยู่กึ่งหนึ่ง แต่ถ้าตัวใดตัวหนึ่งขาดมาความต้านทานก็จะสูงขึ้น เพราะว่า หลักการต่อขนานเนาะก็จะทำให้ความต้านทานต่ำลงครึ่งนึงของ ของสองตัวตอนนี้มันมีสองตัวมีซีกบนและซีกล่างเนาะไอ้ขดลวด อ่ะส่วนความต้านทานของหอก็เอาไว้ซะหน่อยครับเอาไว้ซะหน่อยเผื่อต้องการใช้งานในอนาคตข้างหน้า ก็วัดได้ สามจุดสี่ โอห์ม ตัวนี้ ก็ อ่ะเป็นข้อมูลไว้นะครับแท่นของ ซัมซุง เป็นแท่นของ KSDB ก็เป็นข้อมูลไว้ เผื่อเจอปัญหานะครับจะได้ซ่อมกันได้ ก็จบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ